เอามา
นี่กุญแจกุญแจ
ผีหลอกซะเนาะเอามาแล้ว
ของบอกไป
โอ้ยกูย่านเว้ย มือนั่นแหละกูปิดปิดต้องไฟนี่ปิดต้องไฟทางนอก แม่งแบบเป็นตาย่านค่ะบักนุก ไอแต่ว่าท่านในเมื่อเด้อมึง ก็
เพียงเสียงเรือนี่แมน
แตกหัววะ เอาเกือบไป ไปไหม เอามึงอวยพรวันเกิดหรือยัง
ลืมลืม
เอา
เอามันอยากให้เพื่อนๆอวยพรเราก็อวยพรทั้งสองคนเดี๋ยว
อ๋อเพื่อนเพื่อน อ่ะ
เงียบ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 ดิ เราเงียบให้เขา มามาดิสองคนเงียบ อุ้ย
ประทังชีวิต
มีเงินสืบกินอยู่ไงวะเราไม่นี่
ฝากติดตาม
ทำอะไรทำอะไรเพลงใหม่เหรอ
ฝากติดตามเพลงที่จะปล่อยเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
เอาเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ในสายตา
ในเปลือกตานะครับ
ในเปลือก
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้อง
อยู่ในสายตาแต่ว่านอกหัวใจนี่เพลงน้องยิน
น่าได้ไปไหนเนี่ย
ใช่เหรอ ร้องผิดร้องผิดใช่ไหม
ทุกคนทุก ทุกคนในไลฟ์สดอาจจะคิดว่ามันทำเล่นนะครับเต็มเต็มแล้วไม่เห็นแห้งหัก
จีก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ
ว้า เข้าหลด เข้าหลด
ได้ยินคำว่าปลายของแต่ละคนแล้วก็น่าจะรู้นะครับเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อน
กินข้าวก่อน
ขออนุญาตไปก่อนนะครับทุกคน
ไปกินข้าวเหรอคะ
ใช่ครับ
ฝากกินด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อครับ
อวยพรให้หมดน้อยแม่
เอ่อก็ขอให้หนูน้อยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับเพื่อนๆตลอดไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ
นุก นุกก็ขอให้หนวดมีแต่ความสุขความเจริญคิดยังไงก็ขอให้สมดังปรารถนา
อ่า
แป๊บนึง
ทำอะไรอุ้ยยิ่งกลัวผีอยู่
ถอดรองเท้านี้
อุ้ยเดี๋ยวออกออกออกก่อนนะครับเดี๋ยว โอ้ยอย่า เอารู้ไหม ฟ้าแวนเวฟมารับกูโอ้โห นุกธนดลนะครับเขาได้แวนเวฟมารับผมวันนี้
มีบอกออฟ
เวฟ
เรียกมามันก็ไม่มา
เวฟ เวฟที่สังเกตได้เลยครับถ้าเป็นรถของออฟสเตทฟัสนะครับ มันจะมี
แจ็คมันมาดูสิ
มันจะมีบอกของเขาเอาอวยพร
เอาไว้ให้หนวดก่อน เราทั้งสองคนอยากขอให้หนวดมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา อันด้วยเงินทองไหลมาเทมาว่างๆก็มาเที่ยวกันอีก
เอาตามกูเบิด
ว่างๆเขาเขาไปเที่ยวเพื่อนอีกแหละไปเที่ยวเที่ยวเขากันห้อง
เออเขาเขาไหนเขาเขาไหน
เขาเนี่ยบ่มีมุกหรอก
เอาเหรอ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวก่อนนะครับฝันดีทุกทุกท่านครับ